โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะอยู่ Minecraft ซีรีส์ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นซีรีส์สร้างหมู่บ้าน NPC นะครับผมซึ่งเราเกิดมานะครับผมก็ตั้งกฎกติกาของตัวเองแล้วก็คือจะได้อุปกรณ์พวกนี้แล้วก็ไข่ NPC 5 ไข่แล้วก็จะเป็นเนื้อตอนเริ่มต้นนะครับโอเคมาอันดับแรกเลยเดี๋ยวขอไปหาตัดไม้ก่อนแล้วกันซึ่ง ซีรีส์นี้เนี่ยเราจะสร้างหมู่บ้าน NPC นะครับผมที่ใหญ่มากๆหมู่บ้านหนึ่งขึ้นมา เนาะซึ่งผมก็ขอใช้เป็นพวกอุปกรณ์พวกนี้ในการช่วยเล่น ละกันนะครับเพราะมันจะได้แบบสร้างเร็วหน่อยเนาะผมขอเอาอุปกรณ์พวกนี้เป็น ไอเทมหลักของ channel ผมได้ไหม แบบว่าเวลาผมจะเล่นซีรีส์อะไรต้องมีไอ้พวกไอเทมนี้ นะครับเพราะว่าถ้าเราไปนั่งหาเพชรนั่งหาอะไรพวกนี้มันดูน่าเบื่อเกินเนาะผมขอเป็นไอเทมพวกนี้เป็นซีรีส์หลัก เป็นไอเทมหลักของ channel ผมแล้วกันเนาะประมาณนั้นแหละเนาะโอเคปะเริ่มกันเลยก็เดี๋ยวอันดับแรกครับผมเราต้องตัดไม้ก่อน <coughs> แม่อันดับแรกนี้ต้องตัดไม้แล้วก็สร้างหมู่บ้านแต่ก่อนที่เราจะไปสร้างหมู่บ้านเราต้องสร้างกำแพง รั้วล้อม เมืองก่อนเนาะเราจะมาสร้างพูดง่ายๆคือผมจะมาสร้างเมืองอ่ะ พูดง่ายๆคือแบบจะมาสร้างเมืองนะครับถ้าวันนี้ทุกคนอาจจะได้ดูคลิปนี้แหละเนาะถ้าวันนี้ผมลงแค่คลิปเดียวก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกปวดหัวมาก เพราะว่าฝนตกแล้วทีนี้ยายผมเขาไม่สบายแล้วผมก็เลยไปช่วยยายบอกให้ไปเอาแบบไป ลองน้ำฝนน่ะแล้วผมก็ต้องไปทำให้ยายเพราะยายไม่สบาย แล้วพอผมไปตากฝนปุ๊บน่าชัดเจนเลยไม่สบายปวดหัวมากตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่นะแต่ต้องทำคลิปเดี๋ยวมันไม่มีคลิปลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆถามว่าพี่เว็บครับพี่เว็บหายไปไหนแต่ตอนนี้ก็กินข้าวกินพาราแล้วแหละก็เลยมานั่ง cast เกม <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นไงนะต้องรอดู รอผมบ่นหน้าเฟซอ่ะ รอดูผมบ่นหน้าเฟซอ่ะเดี๋ยวรอดู อันนี้จะโอ้โห damage 11เหรอโอ้โห damage แรงมาก เฮ้ยทำไมขวานอันนี้กับอันนี้มัน damage ต่างกันจังเลยเนี่ย อู้11เลยเหรอ เชดโร ตบมันดิแกะเนี่ยฮะตบมัน นี่ก็ต้องทุบ ซึ่งปัจจัยหมู่บ้านหลักๆมีอะไรวะ ปัจจัยหมู่บ้านหลักๆก็จะมีจำพวก ฟาร์มข้าวใช่ไหมให้หมู่บ้านมันให้ NPC มันเก็บข้าวแล้วก็จะมีแต่ว่าก่อนอื่น แล้วก็มีบ้านหลายๆหลังเพื่อให้ NPC มันมีลูกมีหลานถูกป่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาขยายอาณาเขตหรือพื้นที่อยู่นะครับ มาเริ่มเลย หรือว่าเราจะต้องทำบ้านหลังแรกให้ NPC ก่อนดีวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับเดี๋ยวเราหาไม้หาอะไรหรือว่าเราจะหาไม้ตรงนี้ แล้วหาที่ราบสร้างบ้านหรือยังไงหรือเราจะตัดไม้ดีผมว่าเราตัดไม้ดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเราไป หาที่สร้างบ้านอย่างเงี้ย แบบมันเป็นที่ราบมันมีหญ้าเยอะผมขี้เกียจเคลียร์ ขี้เกียจแบบตัดหญ้าออกอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยขยายในป่านี้แล้วกันเนาะตามนั้นแหละ โอเค part นี้นะครับผมเราจะมาสร้างบ้านหลังแรกของเราก่อนนะครับแล้วก็จะสร้างบ้านหลังแรกของ NPC ด้วย เนาะครับเนาะหรือว่าสร้างบ้านเราก่อนดีวะ สร้างบ้านเราก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องมีบ้านอยู่ก่อนครับอันดับแรก Minecraft เราต้องมีบ้านเราก่อนอันดับแรก ผมต้องการบ้านตัวเองอยู่แต่ตอนนี้เรานั่งตัดไม้ไปก่อน ครับผมก็เพิ่งบอกไปนะครับผมเพิ่งกินข้าว แล้วก็กินยา มันก็ต้องมีเลอเป็นธรรมชาติอะโถเอ้ยเบ้อให้ตายเถอะซาร่าเอ้ยI am sorry ด้วย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่มีเลอกลางรายการมันเป็น feeling มันเป็น acting มันเป็นมุกอย่าซีเรียสอะไรกับมันเลยหวัดดีคุณแกหาเดินหนีเหรอเดินหนีเหรอจะไปไหนเล่านี่นะไอ้ตายเรียบร้อยเก็บขนแกะมา เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่เอาไว้ใส่ เอาไว้ทำที่นอนต้องพูดอย่างนี้ เอาไว้ทำที่นอนเอาไว้ทำที่นอนเอ้ยทุบทุบทุบ ต้นไม้ เนี่ยได้เท่าไหร่ละ1 2 3 4 4ชุดกับอีก7อีก10อัน โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่ทำบ้านหลังแรกเลยดีกว่าซึ่งบ้านเราก็จะอยู่กลางหมู่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะเอาตรงนี้เป็นกลางหมู่บ้านแล้วกัน เนาะก็หมู่บ้าน NPC ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพัฒนาหมู่บ้านของเรากันซึ่ง หมู่บ้านเนี่ยผมสัญญาว่าผมจะสร้างบ้านให้มัน สุดความสามารถผมเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกัน เนาะเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันเดี๋ยวผมจะสร้างสวยๆละ เพราะว่ามันจะได้แบบสอนการสร้างบ้านไปในตัวด้วย เข้าใจปะจะได้สอนสร้างบ้านไปในตัวด้วยเจโร่โอ้โหมีฝีมือแค่ไหนนะไปสอนคนอื่นเขาสร้างบ้าน กลัวสอนสร้างแล้วไม่สวยจัง <laughs> กลัวสอนสร้างแล้วไม่สวยอ่ะ <laughs> ถ้าไม่สวยก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ โอเคเอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนทำไมนะก็ว่าอยู่ทุบไม่เข้า ไปอันดับแรกสร้างบ้านเลยครับผมบ้านของเราหลังแรกก็ ต้องการไม้ในการสร้าง ผมว่าเราทุบตรงนี้ออกก่อนมันเกะกะ ลงเสาครับผมบ้านหลังแรกต้องมีเสาก่อนก็เป็นประมาณสัก นี่แล้วกัน พูดยังไง9 คูณ 9ว่าเขาเรียก ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวเราทำบ้านแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนเฮ้ยใช่เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ดิสี่เหลี่ยมจัตุรัสดิใช่ปะเนี่ย เนี่ยถ้ามันเป็นด้านเท่าเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสปะวะ หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าวะช่างมันแล้วกันเนี่ยผมลืม <laughs> โอ้โหเรียนมาไกลแล้วลืมผมลืมไปเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าบอกนะลืมจริงโอเคครับผมลืมครับผมช่างมันแล้วกันเนี่ยเราจะไปสนใจเลยมันมากเลยเนาะแค่ สี่เหลี่ยม <laughs> แค่สี่เหลี่ยมเฮ้ยลืมได้ไงวะโอ้แปลกประหลาดกับตัวเองแล้วกันโอ้โหไม่ได้เรียน 4-5 ปีนี่ลืมแล้วเหรอ ไม่ได้เรียนมา2 ปีลืมแล้วนี่ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย ถ้าอายุ20ไม่สมองเสื่อมกันเลยไงวะเนี่ย โอ้โหร้ายมากแป๊บเดียวลืมแล้วอุ้ยเจอเหล็ก โอ้โหเหล็กขุดมาโอเคดีมาก เดี๋ยวจะเอาเหล็กไปทำเป็น ถังน้ำแล้วก็ไปตักน้ำแล้วก็มาทำ น้ำหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเราต้องการ ทำฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่า NPC จะได้มีลูกมีหลานเพราะมัน หมู่บ้านมันดีไง ตอนนี้เรามีอยู่5ไข่ เนาะ โอเคเท่านี้ก็เดี๋ยวเราเอาหินไปเยอะๆ ผมต้องการหินที่จะเอาไปทำอะไรนะ เขาเรียกอันนี้มันขุดหินอุ้ยนี่ขุดหินได้ด้วย เช็ด เฮ้ยขุดหินได้ด้วย โอ้โหขุดได้2อย่างในอันเดียวกัน อ้าวโถ่โอ้โหมึงขุดแม่ฟิลชิลเหลือเกิน ว้า โอ้โหโอ้โห38อัน เชิบเชิบนอนเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เก็บมาเก็บมานี่บ้านซึ่งผมจะเอาหินพวกนี้ มาทำเป็นยังไงดีวะเป็น แต่อันดับแรกขอใช้ไม้ birch ด้วยนะครับ ไม้ birch นี่ขอเอาออกมาเป็น เอาข้างล่างเป็นฐานแล้วข้างบนเป็นบ้านไหม เนาะเอาข้างล่างเป็นแบบ คล้ายๆแบบห้องเก็บของเล็กๆอย่างนี้ดีกว่าอ่ะโอเคครับผมอันดับแรกครับผมเราต้องสร้างอย่างนี้ก่อน ซึ่งจะเป็น เว้นไว้3นะแล้วก็ทำวงข้างใน ทำวงข้างในเสร็จนะครับผมแนะนำให้เอาหินใส่ ชั้นที่2เป็นหิน โอเคเป็นหิน หินอย่างนี้ ปั๊บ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  โอเคใส่ไป มีน้องบอกว่าพี่เว็บครับ stream สดเล่นมินิเกมกับพวกพี่โบ๊ทพี่เว็บเฮฮามาก <laughs> ครับผมมันก็ต้องมีการ entertain <laughs> โอเคเราก็จะได้มาเป็นประมาณนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ มันมืด โอ้โหมันมืดแล้วเดี๋ยวต้องนอนก่อน วางเอาไอ้นี่มาดิโอเคเอาเดี๋ยวจะไปทิ้งทำไมแล้ว โอ้โหไอ้บ้าเฮ้ยจะทิ้งทำไมเนี่ยเก็บมา อย่างนี้ อย่างนี้โอเคเรียบร้อยวางนอนอ่ะอ้าว พระอาทิตย์ยังไม่ตกอ่ะ โอเครอก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราครับไอ้นี่ไว้รอดีกว่าครับครับ ไม้อกเป็นบันได เนาะอย่างนี้อย่างนี้ โอเคผมต้องการบันได แล้วก็ รั้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องการคือรั้วด้วย อย่างนี้รั้ว ก็ไม่ได้ต้องการเยอะอะไรหรอกก็วางๆไปเถอะ อย่างนี้จะพอวะ อย่างนี้ก็ได้อ่ะแต่ก่อนอื่นนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันมืด เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันมืดไม่ไหวไม่ไหว ตอนคืน ตื่นเช้ามาเป็นเช้าที่สดใส อย่างนี้ป่ะวะ อย่างนี้จะดีป่ะวะ แต่ตรงนี้ผมขออะไรนิดหน่อยนะครับขอเปลี่ยนเป็น พื้นหินตรงนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นพื้นหินแล้วก็จะมีพวกบันได เดินลง อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราทุบก่อน ต้องเอาเป็นบันไดดีๆบันไดเดินลงอย่างนี้เรียบร้อย ว้าเฟี้ยวฟ้าว ตามด้วย อะไรวะ อันนี้เหรอผมว่าเราปิดอย่างนี้ดีกว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวคราฟมาดิ ปึ๊บ ปิดข้างบนจึ๊บเนาะโอ้โหมาตรฐานตรงนี้เป็นทางเข้า อีบ้าเอ้ยโอเคผมว่าเราเก็บไอ้นี้กับไอ้นี้ไหม งั้นก็ขอ game mode ก่อนละกันนะครับ อ้าวไม่ได้เดี๋ยวลืม game mode อ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ทิ้งเลยนะแล้วก็เอานี้ทิ้งไปเลยเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ นะครับแล้วก็ game mode 0กลับมาโอเคเรียบร้อยแล้วก็จะได้บ้านออกมาแล้ว แล้วก็เอาไอ้นี่มาด้วย craft เพิ่มว่ะไม่น่าจะพอ ไป craft บันไดเพิ่มบันไดเพิ่มปึ๊บ25อันเหลือๆเจอเหลือๆเหลือๆตรงนี้มันต้องใส่เป็นอะไรสักอย่างอะ ตรงข้างล่างตรงเนี้ย เราต้องใส่เป็นอะไรสักอย่างครับผมข้างล่าง เดี๋ยวค่อยมานั่งแก้แล้วกันตรงข้างล่างจะใส่เป็นอะไร ผมว่าถ้าเราใส่เป็น ขนแกะ ใส่เป็นขนแกะ อ้าว เอ้า ทำไมทุบไม่ได้ เอ้าเดี๋ยว เอ้า <laughs> ทำไมมันทุบนานจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ทุบไม่ได้เหรองั้นผมขอเสกกลับนะเอานี่กลับมาแล้วก็เอานี่กลับมาด้วย เผื่อมันได้ทุบแบบบางบล็อกเอ้าผมนึกว่ามันทุบได้อันทุกอัน อะโถเอ้ยก็งงอยู่ทำไมมันทุบไม่ได้อย่างเงี้ยทุบได้ อะโถขอโทษด้วยที่สลับไปสลับมา <laughs> อีบ้าเอ้ยก็ว่าอยู่ อันนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ครับผมอย่างนี้อย่างนี้เก็บมา ทุบยากเหลือเกินโอเค เรียบร้อย ข้างบนนี่ขอตกแต่งด้วย ไม้เบิร์ดละกันนะจ๊ะ ไม้เบิร์ดไม้เบิร์ดไม้เบิร์ดโอเคไม้เบิร์ด 4 5ปั๊บ20 อัน วางงี้อ่ะโอเคสัก3ด้านแล้วกันไม่ใช่3ด้าน3 3 3ครับแล้วก็นี้เพิ่มสักนิดหน่อย เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนนะ อย่างนี้ครับผมแล้วก็ตามด้วย วางอย่างนี้ นะครับแล้วก็เราจะมาเติมแต่งด้วยตรงนี้ก็คือเราจะทุบออก อย่างนี้ก็จะเป็นเห็นช่องข้างใน เนาะก็ดูอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นช่องข้างใน ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำตรงแบบนี้ให้ครบทุกอันโอเคป่ะเริ่ม อันดับแรกเราต้องวางก่อนครับวางอะไรนะรั้วไม้ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยว เอานี้ด้วยเอานี้ด้วย ครับก่อน <laughs> ไม้ไม่พอ <laughs> What the fuck โอเคอ่ะ2 2 2โอเคอ่ะ4อันจะพอไหมเนี่ย วางเรียบร้อย แล้วก็อย่างนี้ครับผมป๊าบ โอเคก็เป็นหน้าต่าง อีกแบบ ทุกด้านเลยอย่างนี้ ให้มันแบบมองเห็นทุกด้านข้างนอกข้างใน แชวง โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นบ้านเริ่มต้น เนาะเป็นบ้านไม่ใช่บ้านเริ่มต้นบ้านเราด้วย <laughs> บ้านเรานี่แหละแล้วก็ตามด้วยขุด เอาแล้วไปทุบออกทำไมแล้ว <laughs> ผิดอัน อย่างนี้ครับผม ทุบ ตรงนี้ด้วยอ้อมมาทุบออก แล้วก็อันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บข้างในก่อน เก็บมาเดี๋ยวเราต้องออกไปตามล่าหาไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวเราผมขอออกไปหาโอ้นี่ไงทราย แม่กำลังจะไปหาพอดีเลยอีบ้าให้ตายเถอะ แม่พูดถึงก็มาพอดีเลยจ้า โอเคทรายได้มา8อันครับผม สวัสดีแกะสวัสดีสวัสดีขอฆ่าแกะนิดหน่อยนะเพราะว่าผมต้องกลับ เฮ้ยถ้าเราฆ่าแกะแล้วถ้าแกะหมดอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ไปครับเป็นไอ้นี่เตาเผา วางแล้วก็ตามด้วยไม้ใส่ แล้วก็ทรายใส่แล้วก็มาเคลียร์ข้างในครับผม เคลียร์ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเอาหินมาใส่แทนเนาะ ข้างในนี้เดี๋ยวเราเอาหินมาใส่แทนนี่ไงหินจะหมดแล้วอะ เฮ้ยขุดมาแป๊บเดียวจะหมดแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรแล้วกันขุดมานิดๆก็พอละ แล้วก็เอาไม้ครับผมมาย่อย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ตรงบ้านที่เราจะอาศัยอยู่ซึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบ ให้มันสูงนะครับเพราะตรงนี้เป็นแค่ฐานบ้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำ เป็นแค่อย่างนี้ ซึ่งมันก็จะแคบมากเพราะว่ามันเป็นแค่ฐานบ้านแล้วก็จะทำบันไดขึ้นไปชั้นบนซึ่งเดี๋ยวเรามาดูชั้นบนอีกทีหนึ่งว่าผมจะสร้างออกมาเป็นยังไง นะครับเนาะโอเคปะเดี๋ยวเอา คราฟนี่ก่อนลืม แล้วมันจะขึ้นชั้นบนไงวะเนี่ย ในคราฟนี้ก่อนอย่างนี้ โอเคเรียบร้อย แล้ววางว้า มาฐาน เถอะอะไรจะดีปานนั่นเนี่ย โอเคขึ้นมาข้างบน ก็จะเห็นเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ อ๋อ <laughs> อะไรติดปาก <laughs> อะไรติดปากวะโอเคครับผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องการเอา ฐานอย่างนี้ไหม หรือว่าเอาข้างบนนี้เดี๋ยวค่อยแต่งเนาะ part หน้าเดี๋ยวเราแต่งแค่ข้างล่างก่อนก็พอละ อันนี้แนะนำให้เป็นกระจก แบนนะครับผมไม่แนะนำเอาเป็นกระจกก้อนเพราะว่ามันดูการทรงหน้าต่างเนี่ยมันเป็นเหมือนทรงลึกไงถ้าเรามาใส่อย่างนี้มันจะดูเหมือนมันตันเกินไปนะครับเราต้องเอาใส่เป็นอย่างนี้ ผมว่ามันจะดูดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอายัดใส่ทุกรูเลยแล้วกัน โอเค นี่ก็จะเป็นรู เรียบร้อย ครับแล้วก็ตามด้วยประตูนิดหน่อยแล้วกันเนาะ ประตูนี้ก็ประตูโอเคครับ วางนี่เย็ดโด โอ้ยบ้าเดี๋ยว ทำไมมันคนละสีกัน <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมมันเป็นคนละสีก็ช่างมันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมันเป็นคนละสีเนาะ แล้วก็ต้องการ ชั้น2นะครับเราต้องการใช้ไม้ ให้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปลองทำชั้น2ดูป่ะ นี่ขึ้นมานะครับผมแนะนำว่าให้เรามาอุดตรงนี้ก่อน1บล็อกนะ1บล็อกแล้วก็ตามด้วย ให้มันมีเหมือนไม้ยื่นออกมาซึ่งก็จะดูลักษณะประมาณนี้ นะครับลักษณะมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอทำก่อนนะ โอเค ตรงนี้ด้วยนี่ไงวางเรียบร้อย ก็ทรงบ้านก็จะออกมาประมาณนี้ซึ่งเราก็เข้าไปทุบเลยนะครับเดี๋ยวเก็บมาก่อนอย่าหล่นสิโอ้ นี่ไงเราก็ขึ้นมาข้างบน ทุบตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าเราได้ทรงแล้ว เราก็ทุบออกเลย เพราะมันจะได้เป็นการประหยัดบล็อกไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วย สีที่มันขัดกับไอ้เจ้านี่ครับผมนี่เพราะตอนแรกเราเอาเป็นสีนี้แล้วก็มาสีนี้แล้วเราก็จะเอาสีนี้ใส่แทนอีก ชั้นหนึ่ง เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องคราฟ ชั้นบันไดนะครับเพิ่ม สักประมาณ30 อันก็น่าจะเหลือๆแล้วแหละ30 อันน่าจะเหลือๆแล้ว แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับผม เนาะเอา วางอะไรอย่างเงี้ยหรอ โอเค มันก็จะเห็นเป็นทรงๆหน่อย อย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงนี้ด้วยมุมนี้มุมนี้ โอเค ป๊าบ ป๊าบแล้วก็ ปึ๊บโอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องใส่ตรงนี้แล้ว ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ เดี๋ยวมันวางมั่วอีกขี้เกียจทุบวางใหม่ โอเคก็จะทรงนี้เดี๋ยวอันนี้ละลืม โอเคครับเราก็จะได้บ้านประมาณนี้แหละแต่ว่าผมขอเอาไอ้นี่มาก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เนี่ยแนะนำครับเป็น นี่ครับผมแล้วก็ใส่ไปเลยเพราะมันจะเหมือนแบบ เหมือนมีอะไรมาเป็นประตูเป็นตะปูตอกไว้อะไรประมาณนี้เป็นทรงประมาณนี้นะ มันก็จะดูเก๋กูดไปอีกอย่างนะครับแต่ว่าเราเอามาไม่พอว่ะเดี๋ยว เอามาไม่พอด้วยนะ เอานี่ไปเผา นะเดี๋ยวบ้านก็ยังดู งี่เง่าอยู่ บ้านยังดูงี่เง่าอยู่เดี๋ยวผมขอขึ้นมาข้างบนครับแล้วก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็นอย่างนี้แล้วเนาะผมขอแนะนำว่าให้เราเอาไม้เบิร์ด แปรรูปนะครับ วางปิดให้หมดเลย นี่แหละคือตรงนี้แหละคือชั้นบ้านที่เราจะอยู่ซึ่งมันอาจจะดูแคบ เนาะข้างในมันอาจจะดูแคบเพราะว่ามันมีพื้นที่แค่นี้ เนาะแต่ว่ามันสวยนะ1 2 3ต่อขึ้นมา3บล็อกครับ โอเค3บล็อกนะเฮ้ย3บล็อกนี่อันนี้บ้านนี้ผมไม่ได้ทำสคริปต์ไปนะ บ้านหลังนี้คิดสดเลยนะ <laughs> บ้านหลังนี้คิดสดเลยนะบอกไว้ก่อน บ้านหลังนี้คิดสดนะครับผมไม่ได้ไปดูใครมาแน่นอน โอเคเรียบร้อยแล้วก็เอาปุ่มมาก่อน บ้านหลังนี้คิดสดนะ โอ้โห โอเคตรงนี้ใส่ไปโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับบ้านแต่ว่าชั้นบนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาทำใน part หน้าหรือเปล่าวะพี่ผมว่ามันดู ละกงละเกะละเกะละกะกันไปว่ะ ผมว่าเรามันทำให้บ้านแคบไปนะ ผมว่ามันทำให้บ้านแคบไปว่ะอันเนี้ยเดี๋ยวผมขอแต่งไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยว part หน้าค่อยมาทำนะครับผมชั้น2ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างหมู่บ้าน NPC ใน ซีรีส์นี้โอเคบ๊ายบายไปละ แฮ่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 อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวแล้วจะแฮ่แฮ่แฮ่ทำไมบ้าเอ้ย